สวัสดีจ้า วันนี้กับอากาศดีๆตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ นี่ล้างบ่อกบจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าก็เลยจับเพิ่นขึ้นมาเนาะ จะแยกบ่อแล้ว นี่จ้ะ ตัวใหญ่อยู่ ว่า กินกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเหลือบ่หลายค่ะเหลืออยู่ประมาณ อ่าสั่งกบมาห้าร้อยเนาะค่ะก็สิเหลืออยู่ประมาณ <laughs> ร้อยกว่าตัวนั่นแหละค่ะประมาณนี้เนาะ เพราะว่า นี่แยกบ่อปัญหาของเขาคือเขากินกันค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าตัวใหญ่กินตัวน้อยเนาะค่ะเนาะ อันเพิ่นเป็นแผลดังเพิ่นเป็นแผลเนี่ยว่าแม่นหยังเด้ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเต้นต่ำอัน แยง อืมอืม เลี้ยงเพื่อความสุขละจ้านี่ก็ได้ ถามว่านี่กินบ่นี่บ่กินเด้นี่ <laughs> นี่จ้ะ บ่ปะ นี่ก็เลี้ยงแมงดาว่าจะล้างบ่อแมงดาก่อน พ่อใดพ่อแม่พี่น้องจ๊ะ เขาขายโลละร้อย อันนี้กบ น่าจะกบสองเดือน เนี่ยเขาเป็นแผลเพราะอะไรกระโดด กระโดดตำแยงกระโดดตำแยงนี่ค่ะ อันนี้พอขายได้แล้วเด้นี่จ้านี่ไงเหรอ โอ้ โอ้โอ้โอ้ มันมีตัวที่มันดุๆอยู่ตัวหนึ่ง ขันจับก็คือกัดละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ้งผักนี่งามงามสิทายผักให้เบิ้ง <laughs> เลี้ยงในบ่อดินจะใหญ่ด้วยจ้ะใหญ่ไว อืมอืมออกทำไม ยังไงเกาะ อืมอืมอืมนี่ค่ะ ดูดีดง ดูดีดง ดูดีดงดูดีดงดูดีดง พ่อแม่พี่น้องจ้าพามาบนป่า <laughs> น้ำหมอกเต็มนึง น้ำหมอกเต็มเลยค่ะมีแต่ดอกอันนี้เต็มเลยนี่ดอกอะไรไม่รู้นิชากับบ่หูจักดอกค่ะนี่ นี่สวยๆเต็มเลยค่ะ น้ำหมอกลงแรงมาก นี่ มาเบิ่งดอกหญ้าพามาเบิ่งดอกหญ้า นี่มาหน้าภูค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เนาะมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย โอ้ ไปยังไงนี่เราจะไปยังไงนี่ มีแต่ดอกหญ้าทั้งนั้นเลย นี่เนาะเพิ่นว่าดอกหญ้าถ้าขึ้นถูกที่ถูกทางถูกเวลามันย่อมมีค่าและสวยงามเสมอเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ปลานี่มาบ่นปลากล้วยค่ะนี่ น้ำค้างลงหลายคักค่ะ หนาวแล้วบัดนี้หนาวหนาวแล้ว ลมเด้อมืนเลย อืมมือเนี่ยค่ะ ไปกัน พาชมบรรยากาศเขาค่ะ ภูเขา ดอกหญ้าเต็มเลยค่ะ มีแต่ดอกหญ้าเลยเด้อนี่ เลื่อมตา อ่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งบรรยากาศเนาะ น้ำค้าง บรรยากาศภูจ้ะ มาน่ะ ปลากล้วยว่าสิมาตัดกล้วยค่ะ สั่นหน่อยนะไม่มีไม้กันสั่น อากาศดีแห้งจ้ะว่าไม่ต้องจ้ะ มาเนี่ย นี่ไปเห็นดอกอันนึงงามงามเดี๋ยวนี้สิลงทายให้เบิ่ง ให้ดูเนาะ สองข้างทาง นี่จ้ะ สวยมาก นี่จ้ะเสียงไก่ป่าได้ห้อง นี่เสียงนก โอ้ยได้มาพอบรรยากาศจังสิสดชื่นค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า คุณนะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากค่ะ อากาศดีเนาะ ไง พ่อแม่พี่น้องจ้า มานา สิให้เบิ่งบักฮุง ดกดก เบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเต็มคูซาอยู่บักฮุงมาตัดกล้วยจ้ะอันนี้อยู่หน้าหน้าเนาะค่ะเบิ่งเบิ่ง คุณนะ คุณ มันจะสะอ่อนแห้งคุณนะค่ะ สุกไปเนาะนี่เนาะ จะได้วะนี่ นี่ พ่อแม่พี่น้องจ้า ดกคัก หน้าภูเนาะค่ะ หน้าหน้ามาแข่งกันหลายๆนี่ ตรงนี้ค่ะ กล้วยหอมมันตะฮักตะเปาะตะแปะตะปุ นี่จ้ะ กล้วยมันได้หวียังไงค่ะนี่มาตัดกล้วยเนาะ โอเคดอกค่ะบ่เอาดอกนี่ว่าพ่นสีสุกเนาะค่ะบ่สุกดอก เสียงเสียงไก่ปลายดิเนาะไอ้เนาะ มาแข้งหลายๆหาขี้ข้านเก็บ เก็บมาแข้งไปกินป่น โอ้ยมาหุงอย่างคือโดกกระดักกระดอแท้ ย่างว่ามาหุงก็ พวกนี้ค่ะสะอ่อน พวกนี้ค่ะ พุ่งกันแหละ ว่าสุก ถ้าสุกนี้จะเอาอยู่แต่ว่าเขาไม่สุก พวกนี้ค่ะ หลายต้นอ้อมสะเลย เห็นแล้วจ้ะหุ่งสุกโอ้หลายหลาย นี่ นี่ พวกนี้ หน้าหน้า นี่เพิ่นเลี้ยงปลาดุกค่ะมันหุ่งอ้อมสระเลยเพิ่นบ่อึด นี่ ปลูกยังก็ได้กินเนาะค่ะดินงามดินภูจ้ะ ตัวสะออน พ่อแม่พี่น้องจ๋าพามาเบิ่งดอกไม้ดอกหญ้าตามทุ่งนาเนาะค่ะสวยมากเหมือนอย่าลงมาเปียก นี่ค่ะ ลงมาทำไมมันเปียก นี่จ้ะ เห็นปะสวยมาก พวกนี้จ้ะ อู้ ดอกหญ้านะคะแต่ว่าคือเขาสวยอะค่ะพวกนี้จ้ะ อืม ระยิบระยับ คุณนะ สวยมากจริงๆ ปานดอกไม้เมืองหนาวเลยเด้ดอกหญ้าเมืองหนาว ดอกหญ้าออกสีม่วงๆนะ นี่พามาเบิ่งกล้วยค่ะมึงเนี่ยแต่ละเครือ สิบกว่าหวีเนาะค่ะเนาะ นี่นะ กำลังถอก น้ำคัก ไม่แต่หวียังไง มึงเนี่ยจ้ะกล้วย นี่มาตัดกล้วยนะป่าจ้ะ จ้ะ มึงมึงพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไม่แต่หวียังไงไม่แต่เครือยังไง พอได้แล้วเต้ นี่ค่ะ อันนี้สวนกล้วยป้า นี่ มึงเนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามีแต่เครือใหญ่ๆนี่ละสะอ่อนกล้วยมึงเนี่ย ผลผลิตเนาะจ้ะเนาะนะ